สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำการทดลองเรื่องการออสโมซิสของมะเขือเทศค่ะ สมาชิกมีดังนี้ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑามาศกฐินเทศเลขที่ 23 ค่ะ
ผมนายปรเมศกอบทองเลขที่3ครับ
ผมนายพลวัฒน์เลขที่ 12
ก็วัสดุอุปกรณ์นะครับ มีดังนี้1มะเขือเทศ2แก้ว3เกลือ และ4เป็นน้ำเปล่านะครับ
ขั้นตอนแรกนะคะ ผ่ามะเขือเทศแล้วนำไส้ข้างในออกมา ขั้นตอนที่ 2 เตรียมสารละลายที่จะทดลอง โดยแก้วแรกเติมน้ำอย่างเดียว ส่วนแก้วที่ 2 เติมน้ำให้มีปริมาณเท่ากับแก้วแรก แล้วใส่เกลือตามลงไป จากนั้นคนให้เข้ากัน ขั้นตอนที่ 3 ใส่มะเขือเทศที่หั่นแล้ว ลงไปในสารทั้งสองแก้ว อย่างละเท่าๆกัน จากนั้นตั้งทิ้งไว้ 2 ชั่วโมง แล้วสังเกตผล เมื่อตั้งทิ้งไว้ครบ 2 ชั่วโมงแล้ว จะเห็นได้ว่าแก้วใบแรกมีความตึงขึ้นจากเดิม และพองออกแสดงว่าสารละลายด้านนอกมีความเข้มข้นน้อยกว่าสารละลายด้านในมะเขือเทศ ทำให้โมเลกุลของน้ำมีสารละลายด้านนอกนั้นทำการออสโมซิสเข้าสู่มะเขือเทศ ทำให้มะเขือเทศพองตัว ส่วนแก้วใบที่ 2 ที่ใส่เกลือพบว่ามะเขือเทศจะเหี่ยวลงเล็กน้อย ดังนั้นจะได้ว่าสารละลายภายนอกมีความเข้มข้นมากกว่าสารละลายภายในมะเขือเทศ ทำให้โมเลกุลของน้ำในมะเขือเทศนั้นทำการออสโมซิสออกมานอกเซลล์ เลยทำให้มะเขือเทศเหี่ยวนั่นเอง